ครับผมบอยปืนจีนครับวันนี้ผมมาพร้อมกับเจ้าตัว TokyoMarui CZ75 อัดลมสปริงนะครับมาดูกันเป็น first model เขียนว่าเป็น first model ของ CZ75 โอเคมาดูกันแพ็กเกจเขาอย่างที่เห็นครับโอเคไหมนะมารุอิแพ็กเกจเขาสวยน่าเล่นครับเปิดกล่องมาเจออะไรบ้างนะครับเปิดกล่องมาก็จะเจอ ปืน magazine ลูกกระสุนทดสอบแล้วก็คู่มือมาดูกันนะครับเจ้าตัวนี้เป็นอย่างไรเป็นอย่างไรมานะครับ มาดูชิ้นงานกันครับ โครงสร้างเป็นพลาสติกนะครับระบบอัดลมสปริงนะครับถามว่าโอเคไหม ก็ ใช้ได้นะครับเหมาะกับการเข้ากองถ่ายนกง้างได้นะครับช่องคัดปลอกเปิดนะครับเวลาขึ้นสไลด์ช่องคัดปลอกเปิดนะครับปึ๊บโอเคไหมช่องคัดปลอกเปิดด้วยโอเคป่ะนะครับ ความแรงที่วัดได้ที่ 190-210 ฟุตต่อวินาที ตัวเป็นพลาสติกก็จริงครับแต่รายละเอียดเขาค่อยมาค่อนข้างเยอะนะครับโลโก้มาเต็มเลย CZ นะ CZ เต็มๆเลยครับนะมีโลโก้มีลายมาให้เรียบร้อยเลยนะครับนกง้างได้โอเคหรือเปล่าฮะแต่ยิง double ไม่ได้โอเคนะง้างได้นะครับรายละเอียดที่ ตรงนี้อาจจะ มันซ่อนอยู่มองไม่เห็นหรอกไม่เป็นไรนะครับแต่ว่าก็ให้ดูกันว่าทางเขามีบางจุดที่ก็นั่นอยู่นะครับคราวนี้ safe มี safe ด้วยนะครับ safe ดันขึ้นปุ๊บโอเคไหมพอ safe ปุ๊บพยายามกดไกลปุ๊บจะเห็นว่ามันนั่นอยู่แต่อย่าไปออกแรงกดเยอะนะครับเดี๋ยวมันหักอย่าลืมว่าชุดระบบมันทั้งหมดเป็นพลาสติกทั้งตัวนะครับอย่าลืมนะครับ จุดที่ผมขอติงนิดนึง เขาแขวนสไลด์ไม่ได้คันแขวนสไลด์เป็นคันแขวนสไลด์หลอกนะครับแต่ว่าชิ้นงานสวยโอเคนะครับตัวเป็นพลาสติกก็จริงมีการถ่วงตุ้มมาถามว่าหนักเท่าไหร่มาดูพร้อมกันเลยหนักเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวขอเปิดเครื่องชั่งก่อน นะครับ โอเคเห็นไหม ทีเครื่องชั่งมาให้ละ มาชั่งกันว่าหนักเท่าไหร่ หนักอยู่412 กรัมนะครับประมาณนี้ ประมาณ400 กรัมถามว่าใช้ได้ไหม คือเวลาถือแล้วมันไม่ได้เบาโหลงเหลงอ่ะถ้าใส่ magazine ก่อนนะถ้าไม่ใส่มันจะเบาไปพอสมควรพอใส่ปุ๊บจะรู้สึกเลยว่าเอ้ยโอเคไม่เบาโหลงเหลงนะครับก็ถามว่า balance ค่อนข้างดีนะครับ ไปดูกันกับกระป๋อง วันนี้รีวิวที2อันเลยนะ <laughs> โอเคข้ามฟ้ามารีวิวมารุอิเขาบ้างนะครับว่าเขาเจ๋งขนาดไหนแต่ต้องยอมรับจริงว่า มารุอิราคาอาจจะ พอสมควรอยู่ที่1,000 กว่าบาทแต่รายละเอียดของเขา ก็ดีนะครับรายละเอียดเขาดีไม่ใช่ก็ดีดีมากเขาใช้คำว่าดีมากรายละเอียดเขาดีมากครับมาดูกันว่า โอเคไหมโอเคไหมนะครับ เห็นกระป๋องใช่ไหมกระป๋องอยู่นี่ กระป๋องนี่ โอเคไหมประมาณนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเล็งมากเดี๋ยวความดันตกวูบอีก <laughs> เดี๋ยวนี้ถนอมร่างกายนิดหน่อยโอเคไหม ถามว่าเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวจะวิจารณ์กันตรงๆเลยนะครับ ความแม่นยำโอเคนะครับบอกเลยสำหรับปืนในเลเวลปืนอัดลมสปริงด้วยกันความแม่นยำเขาใช้ได้เลยนะครับเจ้าตัวนี้มารุอิเขานะครับถามว่างานสวยเนียนนะครับ จุดที่ผมเจอรู้สึกเลยนะครับ ถามว่าเวลาเจ้าตัวนี้ด้วยความว่าสไลด์เนี่ยมันจะถูกอมด้วยเฟรมล่างนะครับเวลาขึ้นสไลด์สปริงมันค่อนข้างแข็งพอสมควรนะครับเห็นไหม คุณจะจับอย่างนี้บางทีเราเคยจับพวก 1911 หรือ M92 หรือกล็อกมาเนี่ยเราจะจับพอดีมือปุ๊บอย่างนี้พอดี มือเราจะไปกดอยู่ ตรงเฟรมล่าง ของไอ้เจ้าตัว CZ นะครับถามว่า จับเป็นยังไง ด้วยความที่ผมอาจจะมือใหญ่ด้วยมั้ง มันอาจจะ ไม่พอดีมือผมแต่ว่าถามว่า จับด้านหน้านี้โอเคแต่ว่าบางทีมันจะไปถูกับนี่ ถูกับเฟรมล่าง นะครับก็ถามว่าโอเคไหมก็โอเคครับมันติดที่ว่ามือผมไม่ถนัดเจ้า CZ ด้วยนะครับประมาณนั้นนะครับยิงเป็นยังไงบ้างก็โอเคยิงดีไกลไม่แข็งเวอร์คือ เหนียวได้นะเหนียวได้ไม่ค่อยนั่นเท่าไหร่นะครับ ด้วยราคาประมาณนี้ 1,000 กว่าบาท ไม่ถึง 2,000 หรอก นะใครที่สะสม CZ เจ้าตัวนี้ก็น่าสนใจนะครับรายละเอียดครบเลยนะครับบอกเลยว่างานสวยมากนะครับ เสร็จผม1ตัวนี่ตัวนี้ของผมโอเคไหมแล้วมีอะไรดีๆจะรีวิวดูอีกขออภัยที่ บางทีอาจจะยิงไม่โดนบ้างนะครับ ร่างกายไม่ค่อยพร้อมหน่อยแต่พยายามจะรีวิวให้มีหลายตัวที่ต่อคิวให้ดูกันนะครับวันสองวันนี้อาจได้ดูเยอะหน่อยนะโอเคแล้วมีอะไรดีจะรีวิวดูอีกนะสวัสดีครับ